สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ หกแปด ครั้งที่ แปดสิบแปด ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองห้าหกแปด รหัสสุรบดินทร์ สอง หนึ่งสี่สอง ครับ ตั้งจิตระลึกภายในสุภาพสวดมนต์บทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับนั่งเป็นประธานอยู่เบื้องหน้าเรา คนที่หนึ่งระลึกในใจว่าพระพุทธเจ้าทรงมีพระปัญญามากพระมหากรุณาช่วยเหลือสนุกมากและทรงมีพระทัยบริสุทธิ์ คนที่สองระลึกถึงคำสอนต่างๆเป็นแนวความปฏิบัติสู่ความทุกข์ คนที่สามระลึกถึงพระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้า บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองห้าแปด เป็นครั้งที่ แปดสิบแปด ที่ข้าพเจ้านายสังวาขันเทียขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริธรรมต่างๆถวายเป็นพระพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติสมาธิจดจ่อในกระพยัญชนะในบทสวดอย่างนั้นด้วยเถิด อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆนามามิอรหังสัมมาสัมพุทโธชิรังปรินิพพุโตมุนีหิสัมปันโตตนิปรามิหิจัตติยาวชิวังอาหารนามังสุสังสรังคโตพุเชมิรัตนังเจยธัมมังจะริเนโสทินาสมันตากวัตุคราชตุติวัสสมังมุริวาสนังสุนันตุสังโมคตังสักขิกาเมจรุเพสิริกเตจันตริเควิมานิติเปตคเมตรุวานาหเนเคปริเตกุมเตจวาจริวเนยะขตมตากาสุจิตตาตเกยมุริวาสนังสัตเมนตุธรรมสวนากโรยมตาธรรมสวนากโรยมตาธรรมสวนากโรยมตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังยังพุทธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมสุปตานัตถิเมสรณังยังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมสุปตานัตถิเมสรณังยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา พุทธานะเมรัตนะพุทธศิรจิตตังธัมมังละเมตระพุทธศิรติสังสังฆาละเมรัตนะพุทธสุรติติตานะเมตนะอัตระเมวหังตามาเทนิตเตวตุตังอโยวยุขตโยเวสตังสุวรรณมัจจัมปิตเทวยปฏิตเจเวกาวิตตระมัสสะเวโลเกตติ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 เลจักขุขตรังคปิยมยังเตตระมัสตังวิยุปัตติปันติเนวิรัมปติวิปังโลกขมิเกหิปทารุปสมิเยนะเวตันตวิวุตตมัคยวะ สุตานมัญญังสุปฏิสุปันนมัตติสุปัตตมัฏฐานังปิยมังคลามาสุตมัคมังทุกขังปมุจติสรณังคตังปัจจยนิพพานะปิชนังนิพพาราชิกิยาภรณิยตังเคระมัจจยิตะสาธุวาหิตายาโลกสมัญญาปณิทัจจรณังคตเมคตาหิยตันลังสุ ขตตัมหะ ลติทีวังเวคันสุปริสันตันปุเชปัจจนิตังสุปัญญติตเตปริมัตตสตารตาตุปิวยรัตปมุจติกิระปวุจติสันตังปัจจตุชิติโยตตุมาตริราชาปวจโหติโหสมนานิปัจจตาตัสสะปัจจยตาอายาปิโหตุวัจยุปริติโตสุภคโล โยจักขมามหาบาราปัสสะโสธรรมวิรัตโตจัตุมัตตาปะสัพโพจตโยปะเปเขมาเสกวะเนกัมมุตัมมะทังสเส ศีลสานะมามิโลกัสมิวันทาวิวัตจัตตเตชะสัตเตสิยาติสมัตตเตจาวินาสมิตตมะธรรมโสวิกัสมัตเตตัสเสวิสโกวิสุทธิมาวังวิยะโกธรรมวิยตาราทีราเตตาเตริโหสติคโรสุติยมโนธรรมวริตตังศีลสานะมามิธรรมปราตุปัจจยปตังตันเตชะสัตเตสิยาติสมัตตาวินาสมิตมโนวิภาโนปัตโตโยตตะปุเปเชตวะตตติกามันกจะ สังคตวัฒมวิทาติการติสังคารปิตโยสานามิพุทธังธรรมังเสวติติตันเตยสเตตุยาหติสัพพะกาลยานะสมิตนโมนาโตสัมมาตพุทเตมหิสิมนะโมอุตตมะตังสิ สังฆวะคตเจนะโมตานะโมสังฆวะวิกาจติวิโปเยสมานัมตมังเสปะตนะโมสตตสวิตตคมินะโมปตวิชกจตุปตวานะมะการวิรัสเยสตาอากาสเตวิรมตมหิตวา เอวเมสุตังเอสัมมยังภวันสเกสุวิหารติกรปิโรสุมหันเนวิภูตาติปติตเมหิภิกขุสเพหิ เยปุญญาติปาติภวตรังทรังภิกขุสกจาตปตนังสังกัญญาเลวนันเอตระมัทโหยะโสภควาสกิสุวิหารติสัม มันเมมหาวิภูสเกนะสิริปตเมหิภิกขุสเตหิเสวามาติ เทวตาเยปุญญาติกาตาภวันโตสเกปฏิคาถาวิยยติอัตโกปรังตายยตปิไมหังมัตตระหิอิปสโสตมติตวาปะหังวรยะอิจติตวะภวังยิมัสสะเอวเมสุตวสาสุสุเอตโหเอตโหเตตวะตังโลวิสเตตมังสุตวะสโกขีรังเทวะวะโหสติเกมาคปติจวะหิรังโพธิสันติรังสรณคเตวะคามิมันธรรมวะสันสิราสาภคติอัตโคปราเทปตะภะโตสเกมาคสาสีติตรังปะสติติยุสกตุตวุติเตตาเหตวันเชเนรคติปิติตาติอัตโคปราเทวตาสติเกมาคสาชิตวะ โลวะ สิโลกามุนิกสามิยถาภุมาตตาเยจตุปตุเรเสหริสายวิปตุสุสีละโลกัสมิพุโนโตตระมาสัทธานิวัสสะวิสนาปิโยวเสเจเจวะเนกปิตวัตโตมติยุสตาปัสเกสารเตเทวกยภิกติเตปิระสัพพิโกเตจักปโลสุตวาพุทธสานังเตสัพพะกตยานะอนุปัตตนังเอปเกตตสังกุตหะตปัตตุติเอเตตสัง อนามัตตมาสัมมัตโตเอปเกตตะโคทิสาภุติติสุสามุจปะปิญญาวกิโตมาตระโตมติสัทธาสังเกสารเตเตวะกตเตวิจารมาตาภิกขเวโยหังกิริยิมิโนตโสสตาสังวยะปะกุปิโรโลกาสนันโต สีโลกามโลกัสสามิยถาภุมาตตสิตาเยปิจกาปตราปริปตาสปาหิตาปุถุเชวริสีลาโลกามิภวุโนโยตัมมนสุทาวิปัสสามิเวสนาพิโยปัสเสเจตวะวะเนกปิตวัตเวตโตมยิสตาสัพเกสารเตเมกยกเตเตวะภิกขโว เตวโรสุตวาพุทธสานังเตสัพพะโนยานังอนามัตตาสังเอเปเกตสังคงสหตปัสสตริงเอเตตะคาตังอนุมัตตาสังคงเอเปเกตสังตะคงทิชาตตุตปะหงจัตตาสัพเพญญายาภกิจรุมาตโตมัติสสะสเกตเตเอวกายวิกาเตเตวนะภิกขโวเตภะตตภิกขามิโสยถาติตยะขาอุปัตปิตวัตเวทิมันโตชิติมโตวาระมโตยัสเสนมรมาภิกขุภิกขุนังสปิติวนังอสามิตังสรวยขารามาตวัชโนอิติปโตจิติมโตวาระมโตยัสเสนมรมนาภิกขุภิกขุนังสปิติวนังสตกีลาหาสายะขมนาชิโนอิติปโตจิติมโตวาระมโตยัสเสนมรมนาภิกขุภิกขุนังสปิติวนังอิเตเตโตหายาสายะขมนาชิโนอิติมโตจิติมโตวาระมโตยัสเสนมรมนาภิกขุภิกขุนังสปิติวนังยิสามิตตปัสตายะขาวนาชิโนอิติปโตจิติมโตวาระมโตยัสเสนมรมนาภิกขุภิกขุนังสปิติวนังกุปิโรไซโกวิเวปุสเนเวนังวิญญาณังสตาหัสายะขมนาโกเปสติกุปิโรไซโกสภาสมิติวนังปุปันตติสันนาตระโตปติคารพาธิปติวนาจายสุโสปตปิสัพโพเวธัมนังพราอิทิมัตตุชิติปโตวะมโตยัสเสนมรปนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนัง ทักขิเนสนจาวิโรคุปติ พุทธานังทิปติวนาจายสุโสปตปิสัพโพเวธัมนังพราอิทิปันโตชิติปโตวะมโตยัสเสนมรมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังปฏิมันจติสันนาจาสุปรังจสุตกตานังอธิปติมหาจายสุโสปตปิสัพโพอิธัมมนังพราอิทิมันโตชิติปโตวะมโตยัสเสนมรมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังอุตรปัตติสันนาจากุโรปติยะขานังทิปติวิราชายสุปตติสัพโพอิธัมมนังพราอิทิมันโตชิติปโตวะมโตยัสเสนมรมนาภิกขโมภิกขุนังสมิติวนังอุปรัมจติสันตระโตทักขิเนวิโรปปัจจิเมนะวิโรโหอุปรังติสันตระเตมหาราชาสมตาสมจโนติสันทรมตราตสุวินัยกปรปตเวเตสามยมิโนทัสสามิโคปุตตามายากิจตุวิภูตวิทูจมัสเสโนเสกิมโทวิโมตุจักปมโรโอปมุญจตเวสุโตจัตปะติจิตตเสโนคตโพนาโรสัพโพ อัตภูปตเวสโกเจเวติเรพยุสุริวสาเอตจันจิจราชโนหัตภาสาโกชิโนวัฏภุกโมภิกุนังสัพพิติวอัตภู นาสารคาเวสมัจตาคารามตตะคูปรยคันสมังสิตายะคนุมัตอัตโคเนวสโนอนุวโนโสปะกสมิติงเยคราเชสามัชนาปติทิปาปริชีวิสิตภเวสตาสุปัญญตาสุเขวปัสสะ เอตังเมตังสรณคตาวิสุปัญญตุเขมามังพุทโธสัมมาวาจาอุปสวายจังคาสุปัญญาสรณังคุณสัมพุทธังวิเชติวาสตังคุมเหสิตาคุรปโตปวะชตยิมโตยสัสสะวนะกจามิสภะระวัสรมนะเวตมิเจปุจิสุเจปุวิชโรปุสตมาดาสรุตตานังสเพวิโรตมาการนิมัตตาภริเสนาผู้ปตคานุโนสโยมาตติวิปุนังสมิติวนัง อโปตรวีปัจจเตโชวโยธรรมวารุณาทวะตุยโสวะตเวสาเปตะกริยวัฏนาโทโนสัมมิเตสังกยุเกชโนอิติปโตชิติปโตวานวโตยเสนมรมนาภิกขโมวิปุนังสมิติวารุโตจัตติจาอัสมจันเตเวราชปุติเจเวจาราปตุกิตาสุริยรวิราเทเวริสาปุริคิตาอังคตตานิภุคีราทโวทเวนุสวสวเสโตสมะ ปปุตตโตตัสเตกายสเปวารสิโนทิมโตชิติมโต วรมโตยสสิโนพระมนาภิกมุภิกขุนังสเปวารอัตภูตโรตระมิจาระอิตระตโรชาจนันปาตาวสิโนวโรนาธรมัจจะอนุจัตไอเนสนะสุริยามิปัจจมารวสิโนวัฏสเตกายสเปวารสิโนทิมโตชิติมโตวรมโตยสสิโนพระมนาภิกมุภิกขุนังสติวนัง สมนามัสสามนุสาปตุจิตาตะโพธานุโยเร เทวายเยจารังติตาปตะกะตาภูสิโนวัฏเสติกายเยจะเป็นวรสิโนอิทิปตุสิติมโตวรมโตยสสิโนภามนาภิกัมมะภิกุนังสปิวนาเวสุปตมนานาอาตโวพุทธสังวะโมตะปัมโมหะอุรุสตนาสมาทานาคันเมสกายสุนมัตยามตโชโยติวสติสัจเจสัสเยสุปมัสสิโนอิทิมโตชิติมโตวรมโตยสสิโนมรามาภิกัมมะภิกุนังสปิวนาเขมิยาเจรายมาตตาสังขยาสิโนตปิพุทธตาเจติมนาสนวานิมรปโตตะโกตะโกปริมิตาสัจเจกายสเปวรสิโนโนมโตชิติมโตนะ อิทิมโต วรมโตยเสโนมรามาภิกัมมะภิกุนังสปิวนาสัจเจติกายเนไปวรชิโนมานาวัตยปัญญาเจเนตุตาภูชาวกีรังโอตะคารมัสวังทักขิโมตระนาคันจัตวสิตังสุภังรัตโตวุตระมัตสหมนัสกานังจัตตรุปสมิติสาสัมปรปนานะมหาสัมปติอุปนังโชติมโตอภิวเจสโนตาเจยตะคุปเตวิจตุตาเจวัตคาโนเวโตปริตโตเตสโรกเตสิเตจุปสมเกมรสนาภิกัมมิปัสสมัยหิตปฏิตังคเตจันวราธา นาชินะปัตตโรภุวสมตาติปัตตระเวโรเจปติโกตินังอิติมาตาโมคุชิโนโหตตมโยยถาปนิยติติจะสรนังหเตวิรมัตตปังยถาปวุจโกมิโกตตาวิปัสสโกยถาติปจปติเสขคโรโยยมัตเวตจะปปิญญาวะเกจมันตโตเตตันวัฏกัสตาตังวะเง สลิมัสยาติเตปนะมะกันตาเตวิรัมมัตตภิกโว เตจะกโมสุตวาพุทธศาสนานิติปะกโมวรณาอวิยรมานาคาบายสิโนตวรัสกพุเตตวะตาวุสิติตาอริยวัจตราตังปฏิติตานังเสวนากุชินปเตยังเอตามังครปโมจิโรปัสสวะนังอุเปตกตายุตาเอตาปฏิจิตาเอตามังครปตังพหุสมัจปเจวานโนวชิติสุปริยตาวาจาเอตมังครปมัตตอุปทารวะทังอุปตรมัสสะขโหอนุปกตคุมันตาเอตมังครปมารามัจจตมัจเจติยนังยามนาวัสสะขโหอนาวัจจากามานิเอตมังครมุตตมังมาตรติวติปาปามัจจปนามัจจมโนโอปมันโตตาระเมสุเอตมังครมุตครโรตะหิโนจตุมัสสกะกตัญญุตกะเตนะธรรมจตนังเอตมังครมุตตมัง อันติจตวัสโตสัมนรมัตตานังกาเรนะธรรมสตริเอตานังครุปนามังเอตโกธรรมริยาสาริยมัตตธรรมนังนิพพานสียังเอตมังครมุตตังพุทธมัทธานังจิตตังสัญญานุปปตังยโสวนุปรังเขมันเนตังโสมังเนตังสรังกตวะสัพพะตรังวิปัสสตาสัพพะจริยโสตินาคาจาสันติเอวังคันโมตมันตเตยกิติวิตังอิตังเว ลังวาสุเกสุวิรัตนังปณิตังยนะโมรมาติเอตนันเนอิตัมปิธัมเมระนังมิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติวันตุปัญญาวิรคังอมตังวนิตัง ยะสกะคายุเนวนังนิโตยันตุธัมเมนะสนมาธิอิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยพุทธเสโตปนวีสุจิสมาธินามาตาวายามหุสทาหิเอตันนิโสมนาวิสติอิทัมปิธัมเมรัสนังปิยกังอิเตนะสเตนะสุวัติโยโตโยสปุกาปตาสตังสัพพสตังสตาริเอตานิยุคานิโหติเตตะกะหินะอิสุกตาสาวกามิกาเอตานิยุคานิโนภราภรานิอิทัมปิสเกรัตนังปณิตังเอเตนะสเตนะสุวัติโหตุโยสปยุตตานามาตาเทปนาอนิมกามิโนโหตนะมัสสาวัจติเตตปฏิปตาอามาตังวิคันหาตาตังโหเตนิพุติงภุชนามานะอิทัมปิส สเครัตนังปณิตังเอเตนะสเตนะสุวัติโหตุหินะปุรณังวานังนาทิตตะภวาวิรัตติตติเกภวิสมิเตติกิมามิสุวิรุสถาเนปิติถีรายถาอิสิปุอิจัมปิขะเวรัตนังปณิตังเอเตนะสเตนะสุวัติโหตุ ตตาเวรมิสุตังเสยยาวจยังอิตระปัสสะอิตระปัสสะเปนิวัจจังทายายากันยิโนนาเวระวรคตาปโนวมิโลสหภาวโนปิตังปัสสติตังสีกรยาวาตปิเมสติตังภวิสัตมิตังเอตังภวิสัจตาปรัสตารามัสตาปรมติเนนะตาเตจมเหมานานุสวนามาปรมัตตมนะอิตกิยปฏิปเทนะปฏิกตเหตุมายังคนามาอาการปริมัตถมาจิเจนามาขิตยปตาภูภูปตตยวาสัพโนโคลุยิวัตเหปรตวะเยนะมตอิเมธัมมากุสราอิเมธัมมากุสราอิเมธัมมากุสปาอิเมธัมมาสมตาสมตินาอติอหิตายะทุขายะสวัตติอนุปัตโตเมปยตายะนาตุเหตานะธัมมันมยะอิเมธัมมากุสราอิเมธัมมานาวัสวะอิเมธัมมาวิยูปัสสตาอิเมธัมมาสมตาอิเมธนาหิตายะสุขายะสวัตติยะถาตุมเหอุปสมตยะวิยาสมติ อปโนยาชีวตระมขโยสยะปยานัมปสิจาเอตัมมังคมะปัสสมโนโนปยุกายวัฏเพมตินาปฏิเจชีวรปนังสรุปเตตัสสนิปัสสตินานาเอตังปยะระมัตตะปะเตมิโนโอคาตาปะคะเนโสโยตตกายเยนะยะตโนวาจายะอุตตวเจตตเตจะสัพเตโตสุขยะโหติยาวชิวานโนภะคะโลโตปัญญาธรรมเวลานะคติธรรมจัตตริธรรมโมวิสุทธิโนตนะมหาสเนธรรมนิโกธรรมเมสุทิเนเมมภุรติกาจติธรรมจาริสัพเพสังขาราอนิจจังยติยถาปัจจยปัสสินาถาปนิติทุเกเอสมโควิสุทธิยสเปตวราตุปิโยเตยถาตปัจจยปัสสติยถานิปฏิทุเกเอสมโควิสุทธิยสเปธรรมวัตติยถาปัจจยปัสสติยถานิปฏิทุเกเอสมโควิสุทธิยา อปนีมนสาเมกายุติจาเออเนกาจะเอตนะมนะเทวีภะเมยมะกะกตังโคบุเวสานาวิยปตนาเมภเวนะนิอาลมานุหุจตนินานุภาวยทัสสิติเกมังคลานังเหตังเมตังสรมุตตมังเนตังสรมุขตาสัพพุทธคุปมสติโยพุทธมรัตสังขาราคณกโตสตาริอริยสุตปัจจยปัสสติทุกขังปวุตตปะคันตุโตโยตยกัมมังอริยวัตติติงทุกเขปมุสกามิงเอตังคลานังเหตังเมตังสรมุตตมังเมตังสรคตาสัพพุทธตาปมุจจติ อตีตังนะคัมเมยปฏิคังเขนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรหวังสิ่งที่ยังไม่ถึงยะถาตติตังอมปัตตังอมตตังสิ่งใดล่วงไปถึงปัจจุบันสิ่งยังไม่ถึงก็ยังไม่ถึงปัจจุบันเตโยธัมมันตถาวิปัฏฐาวิปัสสติยถาเอระปังตังวิรมตังมหนุเยก็บอกใดให้ความว่าไม่งอแงไม่ต้องเพื่อในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมในผู้บนเถิดอาเชวกิตติวังโคสารนังมรณังสุเวเป็นวังโคเสียในวันนี้แหละเขาจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหิโนสังฆราคเตนะมหาสนามัจจุนาเพราะความประเป็นมัจจุราชผู้มีเสน่ห์ใหญ่ย่อมไม่มีเราทั้งหลายเอวังวิหารตปิงอรหันโตอรมาติตังอิทังเวปัจจคโรติโตอัตถิกเตมุนติพระมุนีผู้สงบผู้เรียกบุคคลผู้มีตาโลตินี้มีความเพียรอย่างนั้นระหว่างกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีสติเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชลังธรรมโมหิชลังนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงความแก่ไปได้สัพพยาธิธรรมโมหิธรรมตินาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงความเจ็บไข้ไปได้ธรรมโมหิมรณันติโตเรามีความเป็นตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้สรีมีเพียงว่าพระโวโวเราเป็นต่างๆคือต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกกัมมัจจโยโตกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้พาสายกัมมังกริสานิพยามาปะ ทัสสโยภวิสามีเราทำความไว้เป็นบุญเป็นบาปเป็นทายาทคือต้องได้พลัดพรากของ เรียกผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังเออัมเหหิอภิหังปวิจิกิตปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด ทุกขปัตตาจนิสุขาปยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิตาปิโนเอตวันตาจามิสัพพะปุญญาตปตังสัพเพเทวโมทันตุสัพพะสิริยาทานังทาตุสุสิริยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาพิวัตโหตุภะจตุเทวะตาสัพเพพุทธปรปตาปฏิกานันเจมพลังอาหารตานันตตินะขัมปตามิสุโส หันธรรมยังปฏิจานังคทายโยปรามาเสยวัจจสิริตาวาราชิเนตุเปกริปเจเตเทธรรมทวิวัตตุปุชิตาสุติกเรตระมะวุระตเรเตระมัสมนาจะเปวะขวสาเปมิตคาตาปฏิสิปัจจยคารามุตเวมิวะคาปัสราปัสสปนา สุขิตาภวตุเตชะราภุเจยปิตกนังภวะวะเตชะมะโกโวกิตานิปนิกันตมวรังตติปัจเตสเปปติทุกขสัพพะโรปตุตขตุตาตุติจารังกัมมโนธรรมทาราจตุคาราสังฆโภคควายตาปวิตเตสเกภุปัสสโตสเปติทุจาริมุติเตปปุจญาวิเปตนาปจิวิเต ปุญญาสิริธานิกตาสะอายาวกตติเมตเตขปิโนโหตุตนมตาบันนากาเยปิตายาคุณวัตยะไมหังมาตาปิตัตโยตติเกปยิวาตาวะไมเอยวะรวติวิโนสัตตาวริติเตโลกัสมิเตกุมาจโยจตุโยนิกาปเจวัตโตโวสารมัสสัมภเวยเตปฏิปทาเมมนุโมทันตุสักยังเอเตียนังปฏิปทานังเทวมัตตสัพวัตยุมยหิตมานาปยานังอนุโมทนามิทานังสัพเพสัตตาสัทธาหุตุเอวะโนสุชิโนเขมัง ปัตตะโหตติยสติติตาสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และบุญอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว และคือส่วนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ที่เป็นการรายการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกำเนิดในสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบโดยส่วนบุญข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดไม่ทราบในส่วนบุญข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้เห็น ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นเสมอเถิด ใจจงถึงความเกษม ขอความหวังอันดีจากสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งการอธิษฐานความเพียรและอานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดมนต์พระสูตรพระปริตรพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์พระคาถาเหล่านี้ และอนุโมทนาแล้วโปรดให้แก่ ให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวรวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ